แฟนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่ให้กำลังใจบอสโจ หลังจากเปิดแสดงที่กรุงเทพพระมหานครมีปัญหาเรื่องเทคนิคบ่สามารถแสดงต่อได้เมื่อคืนไปแก้มือที่มาบตาพุดจังหวัดระยองแฟนๆอั้นบ่อยู่เขามาให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นวิกแตกอีกรอบหนึ่งสำหรับการออนทัวร์ที่จังหวัดระยองครั้งนี้ก็เป็นการออนทัวร์อีกเทื่อหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากที่กลับมาแสดงทั้งภาคอีสานรอบนี้ก็ไปออนทัวร์ทางกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพพระมหานครอีกรอบหนึ่งท่ามกลางการต้อนรับของแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างอบอุ่นคืนที่ผ่านมาเป็นการออนทัวร์ครั้งที่2ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากมื้อแรกที่ 22 เมษายนแสดงแถวตึกใบหยกกรุงเทพมีปัญหาเรื่องเทคนิคจนบ่สามารถแสดงต่อได้เฮ็ดให้แฟนๆผิดหวังและทางผู้คณะจัดงานได้คืนตั๋วคืนบัตรกันทุกใบสำหรับการแสดงคืนแรกคืนที่2อั้นบ่อยู่แฟนๆแห่ให้กำลังใจที่มาบตาพุดจังหวัดระยองเต็มวิกเต็มสนามที่จัดให้มีการแสดงวิกแตกอีกรอบหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ใช้เวลาแสดง4ชั่วโมงกว่าๆเกือบ5ชั่วโมงสคริปต์ฉากแสงสีเสียงสวยงามอลังการศิลปินเต็มวงเพราะว่าการโชว์เพลงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมที่เมื่อคืนก็เป็นการโชว์ผู้ไทยจบด้วยบอสโจจบแบบเท่ๆส่งลาแฟนๆที่การแสดงจบแล้วก็ยังรอถ่ายรูปหน้าเวทีกันอย่างล้นหลามก็เป็นกำลังใจให้บอสโจยมนินทร์แม้มีอุปสรรคแน่ในการแสดงออนทัวร์รอบนี้แต่แฟนๆก็พร้อมให้กำลังใจยังอยู่กรุงเทพกันต่อคืนนี้วันที่ 24 เมษายน 2565 สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แสดงอยู่ที่ตลาด IQ ในเยื้องๆเซ็นทรัลพระราม 2 มีทั้งรับชมหน้าเวทีและไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดราคาตั๋วกลุ่มปิดก็อยู่ที่139 บาทไผอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจบอสโจได้ไผบ่มีโอกาสได้เบิ่งก็สามารถไปเบิ่งที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหวังว่าคืนนี้สิบ่มีปัญหาและอุปสรรคคือกันกับมื้อแรกที่เปิดการแสดงสำหรับบรรยากาศการแสดงของค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
ทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาให้แรงเชียร์แรงใจกับพวกเราในรอบค่ำคืนนี้ สารคามบางสิพาให้เที่ยวชม สมใจแล้วสิพาพี่ไปฟัง มาชมแดนเมืองงามกันศิลาลงมา
ก็จบลงอย่างสวยงามของออนทัวร์คืนที่ผ่านมาของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไป คืนนี้วันที่ 24 เมษายน 2565 อยู่ที่ตลาดไอคิว เยื้องๆเซ็นทรัลพระราม 2 ไปให้กำลังใจบอสโจและวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไผบ่สะดวกก็สามารถรับชมผ่านกลุ่มปิดในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ